สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกครั้งนะครับโอเล้งนะฮะทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาดู ราคาหมูกันนะครับ ว่าที่อเมริการาคาแพงกว่าเมืองไทยหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาไปดูหลายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับซึ่งที่แรกนะครับข้างหลังของผมเป็นของเวียดนามนั่นเองนะครับ เราจะเข้าไปดูกันว่าราคาหมูในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเวียดนามนั้นเป็นยังไงนะครับ ราคาจะแพงไหมไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่แผนกหมูแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมเป็น หมูสามชั้นนะครับ อยู่ที่ราคาครึ่งโลนะครับ150 บาทนะครับ สำหรับหมูสามชั้นนะครับ มาดูที่กันที่หมูสับนะครับ หมูสับอันนี้นะ นะครับ ครึ่งโล นะครับ หมูสับนะ ครึ่งโล90 บาท นะครับ ครึ่งโล90 บาทนะครับ 2.99 อันนี้มาดูที่ pork loin นะครับ อันนี้ก็ครึ่งโล120 บาทนะครับ pork loin มาดูตับหมูครับผม ตับหมูอยู่ที่โลละ ครึ่งโล60 บาทนะครับ ตับหมูที่นี่นะครับ ครึ่งโล60 บาท หรือใครชอบกินหัวใจหมูนะครับ ที่นี่ก็ ครึ่งโลประมาณ100กว่าบาทนะครับ 3.49 นี้ pork shoulder นะครับไหล่หมู ครึ่งโล 90 บาท มาถึงไส้หมูนะครับ อันนี้ก็แพงหน่อยครับ ครึ่งโลก็150 บาทเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายด้วยกระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูเนี่ยก็เหมือนกันครับ ตกครึ่งโล 150 บาทนะครับ และที่ทุกคนเห็นไปนะครับ ก็คือราคาหมูในซูเปอร์มาร์เก็ตของเวียดนามนั่นเองครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่กันที่ H Mart แล้วนะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีนั่นเองนะครับมาดูกันว่าราคาหมูในร้านเกาหลีจะเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันเลยฮะ อันนี้นะครับ ร้านใน H Mart นะครับ หมูสามชั้นนะครับ ครึ่งโลราคาประมาณ54 บาทนะครับ นี่นะครับนี่คือราคาหมูสามชั้นนะครับ ใน ร้านเกาหลีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ส่วนอื่นนะฮะ แล้วอันนี้เป็นส่วนซี่โครงหมูนะครับ ก็ครึ่งโลก็ประมาณ 70 กว่าบาทนะครับ ที่ร้านนี้นะฮะ ดูสิครับซี่โครงหมู แล้วก็อันนี้นะครับ หมูสันในนะฮะก็ประมาณ40กว่าบาทนะครับต่อครึ่งกิโล ราคาที่นี่นะครับหมูสันใน แต่ก็นี่นะครับราคาหมูสันนอกนะครับ ก็30กว่าบาทนะครับผม ต่อครึ่งกิโลนะครับ ส่วนหมูบดนะครับอยู่ที่ประมาณ45บาทต่อครึ่งกิโลนะครับ อันนี้ไหล่หมูนะครับ shoulder butt หรือน่าจะเป็นโซนๆเกือบๆก้นหมูนะก็ ล่อไปประมาณ40กว่าบาทนะครับต่อครึ่งกิโลนะครับผมอันนี้นะฮะ ซึ่งราคาที่จริงมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ต่างมากครับระหว่างร้านเกาหลีกับร้านเวียดนามนะครับ ตรงนี้ที่เป็นคากินะครับ อันนี้เป็นหางหมูก็ครึ่งโล30บาท เหรียญเดียว นะ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็อันนี้นะครับผม เป็นน่าจะเป็นกระดูกหมูอ่อนครับกระดูกอ่อนหมูนะครับก็ประมาณ ครึ่งโลประมาณ70กว่าบาทนะครับผม ร้านนี้ค่อนข้างเนื้อที่จะดีนะครับดูสิครับเขาตัดแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับอันนี้ pork belly นะครับผมก็ ครึ่งโลก็เกือบเกือบเหรียญนะครับเกือบเกือบ30บาทประมาณ20กว่าบาทนะครับ เหลือนี้นะครับผมเป็นคล้ายๆ หมูที่เอาไว้ทำพวกปิ้งย่างชาบูนะครับอันนี้เป็นแช่แข็งไว้แล้วนะก็เนี่ยอันนี้ก็ขายประมาณครึ่งโลประมาณ 70-80 บาทนะครับดูดิ แต่อันเนี้ยคือเขาเหมาเซ็ตนะครับ23เหรียญ ก็ค่อนข้างคุ้มราคามากเลยนะครับอันนี้ หนักมากเลยเนี่ย ราคาหมูครับหมูนี่เป็นหมูแช่แข็งหมูชาบูนะฮะ โอเค อันนี้เพื่อนๆเห็นไปนะครับก็คือราคาหมูในซูเปอร์มาร์เก็ตของร้านเกาหลีในอเมริกานั่นเองครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Costco แล้วนะครับผมเป็นห้างที่เหมือนกับแมคโครบ้านเรานะครับก็คือจะขายของราคาส่งนะครับผมก็คือ ขายของราคาถูกในปริมาณเยอะๆนั่นเองนะครับซึ่งผมจะไปดูกันว่าราคาหมูที่นี่จะราคาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูหมูสันนอกนะครับผมในร้าน Costco นะครับผม หนักมากผมถือไม่ไหวนะฮะอันนี้นะครับเขาขายอยู่ที่ ครึ่งโลนะครับ90 บาทหรือ3เหรียญนะครับผมครึ่งโล ก็คือ3เหรียญก็คือประมาณ90 บาทนะครับดูครับแล้วนี่เขาขายนะครับหมดเนี่ยนะ5 พาว5 พาว2 โลกว่า2 โลครึ่งนะเนี้ย2 โลครึ่ง17 เหรียญเกือบ600 บาทนะครับ สำหรับสันนอกนะสันนอกหมูนะ นี่ ใหญ่มากดูดิโอ้ยโคตรหนัก อันนี้นะครับ เป็นสันนอกหมูนะครับ pork loin นะครับก้อนนี้ทั้งก้อนนะดูดิก้อนใหญ่มากนะโคตรใหญ่แค่17เหรียญนะครับหรือเกือบเกือบ600บาทนะครับผม อันนี้หนักประมาณ8พาวเลยนะโคตรหนักอ่ะ อันนี้ขาย นะครับขายครึ่งโลนะ60บาท อันนี้ก็8พาวนะครับผม2 4 2 4 6 8ประมาณ4โล4กับ5โลแล้วอันเนี้ยนะครับ4กับ5โลนะครับประมาณ4โลกว่าประมาณเกือบ600บาทเป็นก้อนใหญ่มาก คุ้มค่ามากอันเนี้ยถ้าใครจะซื้อหมูไปกินนะครับสันนอกอันนี้ไม่มีกระดูกนะครับผม เหมือนหมอนเลยอะดูดิเหมือนหมอน นี่เป็นซี่โครงหมูนะซี่โครงหมูทั้งก้อนเลยนะมีกระดูกด้วยนะ อันนี้ขายครึ่งโลอยู่ที่4เหรียญกว่า4เหรียญ เกือบ150ต่อครึ่งโลนะครับ ก้อนนี้ แพงมาก อันนี้น่าจะ 5-6 โลได้ ขายเกือบ 1,500 เลยดูดิ48เหรียญ นี่คือราคาของซี่โครงหมูนะครับที่อเมริกา อันนี้คือนี่เขาขายแบบเยอะนะขายแบบทั้งชิ้นเลยนะเยอะมาก อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขายราคาใกล้เคียงกันครึ่งโล5เหรียญ อันนี้ก็ล่อไป35เลยนะครับ35เหรียญก็ 2,000 กว่าบาทนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ พันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาทนะอันเนี้ย ซี่โครงหมูอันนี้ที่เอาไปต้มกระดูกหมูนะ เหลืออันนี้นะครับ pork belly นะ หมูสามชั้นของเรานะครับผม ขายครึ่งโลอยู่ที่150บาทเหมือนกันนะครับ ครึ่งโล150บาทนะที่อเมริกาหมูสามชั้นนะ แต่อันนี้เขาเป็นแบบตัดแต่งแล้วนะแบบว่าตัดให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเอาไปปิ้งย่างกินได้เลย อันนี้ก็ขายประมาณ600บาทนะอันนี้คือ600บาทนะครับถาดนี้600บาท
This might work too.
มาดูอันนี้ครับอันนี้ pork belly เหมือนกันแต่เป็นทั้งก้อนนะเหมือนที่เขาเอาไปทำหมูกรอบกันนะชิ้นนี้เอาไปทำหมูกรอบนะครับ ที่นี่ก้อนนี้นะก้อนนี้นะครับ หมดเนี่ยเขาขายอยู่ที่ ครึ่งโลอ่ะ3เหรียญกว่าเกือบเกือบ100กว่าบาทนะครับประมาณ100บาทนะ ประมาณ100ถึง120ก้อนต่อครึ่งโลนะ ก้อนนี้นะครับขาย35เหรียญประมาณ 1,000 กว่าบาท ก้อนนี้นะสำหรับการทำหมูกรอบนะครับ 1,000 กว่าบาท ก็ถือว่า คุ้มค่านะได้หมูกรอบชิ้นเนี้ย ก็นี่คือทั้งหมดของ ราคาหมูที่ Costco นะครับเดี๋ยวเราจะไปห้างที่แพงกว่านี้ไปดูว่าหมูเท่าไหร่นะครับไป เอาละครับตอนนี้เรามาถึงกันที่ Whole Foods แล้วนะครับผม อันนี้เป็นหมูนะครับผมราคา 6-7 เหรียญนะครับ200กว่าบาทนะครับต่อ1ชิ้นนะครับอันนี้ Pork tender นะครับหมูสันในนะครับ14เหรียญนะครับ450 บาทนะครับต่อ1พาวต่อครึ่งโลนะครับ นี่เป็น boneless loin นะครับผมนี่ก็ชิ้น ครึ่งโลประมาณ8เหรียญเหมือนเดิมครับ240 บาทนะครับอันนี้ ก็จะเป็นสันนอกนะฮะ อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูนะครับผม7เหรียญนะครับ200กว่าบาทและอันนี้เป็น คล้ายๆเป็นเนื้อไหลนะครับ ครึ่งกิโลประมาณ6เหรียญ180 บาท นอกจากนี้ที่นี่ก็จะมีพวกแบบบาร์บีคิว pork นะครับผมหรือที่เขาหมักไว้แล้วนะครับก็จะขายครึ่งกิโลนะครับประมาณ200กว่าบาทนะครับอันนี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปถึง4ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะฮะเพื่อไปดูราคาของหมูในอเมริกานั่นเองนะฮะ ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่า3ที่ที่ผมพาไปเนี่ย มันมีราคาเริ่มต้นของหมูอยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับประมาณ90 บาทหรือโลละประมาณ180 บาทนั่นเองนะฮะยกเว้นที่สุดท้ายนะครับที่ Whole Foods ที่ซึ่งจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ครึ่งโลนะครับ200 บาทซึ่งก็แลกมาด้วยกับคุณภาพที่ดีนั่นเองนะฮะโดยเทียบกับราคาของเมืองไทยนะครับอย่างเช่นหมู3ชั้นเนี่ยผมไปอ่านมาเห็นว่า3ชั้นที่เมืองไทยนะครับราคา250 บาทต่อ1กิโลใช่ไหมครับแต่ที่อเมริกานะครับราคา300 บาทครับซึ่งมันต่างกันแค่50 บาทเองนะครับทุกคน ซึ่งผมได้ยินมาว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยราคาของหมูนะครับจะขึ้นไปแตะถึง300 บาทเลยใช่ไหมครับสำหรับหมู3ชั้นเนี่ย ซึ่งผม ไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่ากลายเป็นว่าในตรุษจีนนะครับคนไทยจะได้กินหมูในราคาเนื้อหมูของอเมริกาเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยนะครับแต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายโดยเร็วนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ olengoliang นะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย